สวัสดีครับทุกคนเรามาเปิดกิจการร้านขายการ์ดกันดีกว่า ดูซิว่าช่วงนี้มันเป็นกระแสกันมากมาย มาเราไม่รีรอช้าเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า สวัสดีครับพี่ชาย ข้ามถนนเหรอครับ นี่คือร้านขายการ์ดของเราเทรามอน มาตั้งชื่อกันดีกว่า TCG Shop ไหน หด เอ้ยภาษาไทยได้ไหม หด TCG หดหูช็อป confirm ไปเลย <laughs> ไหนนี่ร้านเราทำไงเอ่ย แล้วทำไงล่ะทีนี้สต็อก อันนี้คือการ์ดเหรอ ไหนซื้อมาก่อนสิ ใช่ไหม แล้วไง อ๋อของมันอยู่นี่ ดีพี่ชายแป๊บหนึ่งนะ เอ Open Box แล้วก็ใส่การ์ดเหรอ นี่ใส่การ์ดปุ๊บปุ๊บ ขยะอยู่นี่ ทิ้งถังขยะแดงแทะ กด ใส่ไปก่อนใส่ไปก่อนเลยดูซิ จุ๊บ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 อ้าวยังไม่ครบ เขาทำบรรยากาศน่ารักมากเลยอ่ะ แล้วคู่นะครับพี่ชาย เดี๋ยวเปิดร้านเดี๋ยวเปิดร้านเดี๋ยวนะ ต้องตั้งราคาด้วย ราคาตลาดอยู่ที่ 3.43 เอ้ย 3.35 เราตั้งสัก 3.5 ไหม ดูซิได้เปล่าไม่รู้ 3.5 หมดเลยโอเค นี่เปิดไฟปะ เหมือนซูเปอร์มาร์เก็ตเลย Supermarket Simulator เราเปิดร้านก่อนเลย นี่แหละต้องกดออก สวัสดีครับพี่ชาย สนใจการ์ดไหมครับสนใจ ใจไหมครับพี่ชาย เลือกได้เลยการ์ดมีเพียบ นี่เขาบอกว่าราคาดี ใช่ใช่ใช่ราคาดีมากพี่5 อันนะ 2.5 อ่ะป่ะ 2.5 ปึ๊บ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  ขอบพระคุณมากครับผมพี่ชายตะกี้ใช่ไหมรออยู่แล้วสิ6 เหรียญปึ๊บปึ๊บขอบพระคุณมากครับ อ้าวพี่ชายเหมา บัตรอ๋อนี่ มัน 24.5 ขอบคุณครับ เขาบอกว่าสแกนอะไรโห เอากี่การ์ดดีครับสอง เหรอครับพี่ชายพอดีครับขอบพระคุณมากพี่ชายสนใจการ์ดไหมครับ เลือกได้ครับการ์ด เผื่อได้แลนะพี่ชายนะราคาดีใช่ไหมล่ะ นู่นเราควรตั้งราคาเพิ่มมา <laughs> เอ๊ะจึ๊บจึ๊บจึ๊บ พอดีครับผม แกร็บการ์ดแพ็คกิ้ง พอดีครับ เอ๊เหมือนเขาให้ เปิดการ์ดเหรอ อ่ะ Open Pack น่า 0.10 รอชุดหนึ่งเท่าไหร่5 เหรียญ เฮ้ยตะกี้5 เหรียญคุ้มแล้วอุ้ยถึงมาคุ้มก่อนเลย อือหือไม่เจ๊งนะถึงมาไม่เจ๊งนะเปิดดีเลย เขาบอกต้องเปิด3ชุดเหรอ5 ดอลครับขอบพระคุณมากครับผม ไหนไหนไหนเอาไหนไหนได้ไหม เฮ้ยมา2เลย อ่ะลองดูปึ๊บอ้าว สักครู่พี่ เอ๊ะรอบนี้จะเจ๊งนะ เออ cancel ก่อน cancel ก่อนวางก่อนได้ไหมอ่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ไปอันเดียวนะครับทอน 16.5 ขอบพระคุณครับ3 อันนะบัตรเหรอ 10.5 ขอบคุณครับพี่ชายเดี๋ยวเดี๋ยวสุ่มกันสุ่มกัน กด โอเคเปิดการ์ดปึ๊บ ปึ๊บ ได้อะไรเนี่ยได้อะไรเนี่ย ได้อะไรเนี่ย เจ๊งไหมเจ๊งไหม เจ๊งนะ <laughs> เหมือนจะเจ๊งนะ อุ้ยอู้พี่ชายเหมา ชายเหมาเหรอ ทอน30 ดอล ได้เลยพี่ชายขอบคุณมากครับ เขาบอกให้เราซื้อ table เหรอ table อยู่ตรงไหนเอ่ย table ถ้าต้องออเดอร์ นี่อะไรอะ ไม่แน่ใจว่ามันอยู่ตรงไหน อ้าว เหมือนจะมา เหมือนจะมา ลงสิ 1.5 ดอลครับ ขอบคุณครับ 4 รายการนะ 6 อ๋อ เกือบแล้ว 3.5 บัคออฟ ว้าว โอ้โห พี่ชายเหมือนพี่ชายจะเหมาผมเลยอ่ะ ว่าเราต้องอัพราคา <laughs> บัตร 45.5 ครับ ขอบคุณครับ เอ ว่าราคาต้องสูงกว่านี้ปะ 4ไหม ลอง4ไหม อ๋อ นี่หรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวนะ เหมือนจะใช่ table น่า นี่ไง pay table ใช่ไหม ว่าใช่ เหมือนลูกค้าจะเข้านะ มาแล้วครับ มาแล้วครับ 8 ดอล ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ ขอบพระคุณมากครับผม 4 ดอล ตึ๊บตึ๊บชึบชึบ ขอบคุณครับ มาเนี่ยลูกค้าเยอะจัดเลย พอดี ขอบคุณครับ ตะกี้ซื้อโต๊ะแล้ว ไหน วางไหนดีล่ะทีนี้ อึ๊บ อ๋อ นี่หมุนได้ หมุนได้ ชึบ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  พอดี ไหน อีกนิดนึง ลูกค้าไว้เล่น ลูกค้าไว้เล่น ว่าโต๊ะเดี๋ยวไม่ DIY ใช่ไหม นี่ไง อันนี้ small market นี่ต้องซื้อไว้ก่อน ไม่รู้ ทดลองก่อนเลย อันไหนไม่รู้ ทดลองก่อน อันนี้เหมือนจะเป็นโต๊ะ เอ้ย เหมือนที่ใส่การ์ดเหมือนเดิมป่ะ เอ้ย ไม่แน่ใจ ไว้ก่อนนะ อ่ะ ลูกค้าไม่สนใจเหรอตะกี้ เอ๊ะ หรือไง รู้เราขายแพงไป เอ๊ะ นี่วางไว้นี่ ปึ๊บ พอดีเป๊ะ ดูเล่น ดูเล่น เขาจะซื้อเราเยอะขึ้นใช่ไหม ถ้าเรามีการ์ด คัสตอมเนี่ย เฮ้ย เราต้องซื้อการ์ดเพิ่มนะ การ์ดจะหมดละ สต็อก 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 มาแล้วครับพี่ชายโทษทีครับ อึ๊บอึ๊บ อะไรดีเอ่ย8 ดอลนะ ขอบพระคุณครับ อะไรอ่ะ ราคาแพงไปเหรอ 2 ดอล ที่เหมือนเขาบอกว่าแพงไปอ่ะ 3.5 เหมือนเดิมเลยอ่ะ เฮ้ยลืมมาเดี๋ยวใส่ใจ ชึบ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  พี่ชายจะแพ้นะ พี่ชายแพ้ใช่ไหม เหมือนพี่สาวจะชนะนะ นั่นนั่นเรียบร้อย สวัสดีครับ เชิญเล่นได้เลย เหมือนเขาทำดีกว่าเดิมเยอะเลยนะ หดหูครับหดหูช็อปสนใจเข้าร้านได้ ช็อปเลเวล3แล้ว ตะกี้มันมีบินด้วย ต้องจ่ายบินใช่ไหม มันจะยังไม่มี โอ้โอ้โอ้พี่ชายเหมา ให้เหมาเหรอ ได้เลยครับ ทอน23 ดอลครับ ขอบคุณครับผม พี่ชายโต๊ะยังเต็มอยู่เลยอ่ะ สักครู่นะ สักครู่ พี่ชายอยากเล่นละสิ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าผิดเข้าผิด นี่ต้อง DIY ผมยอมหมดเลยเนี่ย ยอมเลย อ๋อ พี่จะไปแล้วเหรอ ผมเปิดให้แล้วนะ หมดเกลี้ยง เงินนี่หมดเกลี้ยง อ้าว ดึกแล้ว เหมือนจะหมดวันนี้แล้วหรือเปล่า อ๋อ เขาลูกค้าเล่นที่ร้าน เราได้เงินด้วย โอ้ ดีดีดี มาแล้วครับ อ๋อ พี่ชายแพ้ปะเนี่ย หาการ์ดใหม่แน่เลย สวัสดีนะครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ สนใจอะไร สนใจ อ้าว พี่สนใจเล่นร้านใช่ไหม อ้าว นี่ ทีละ20 ดอล นี่ ตะกี้เหมือนพี่สาวจะชนะนะ นี่มาซื้อหาการ์ดเพิ่มหาการ์ดเพิ่ม โอ้โห ตะกี้พัดเดิมพันอะไรปะเนี่ย ได้มาเยอะ นี่การ์ดด้วย77ขอบพระคุณมากครับผม ล่ำซ้ำล่ำซ้ำ เดี๋ยวนะ ฮะฮะฮะพี่ ฮะ อย่างนี้ เจ้าไปอาบน้ำก่อนบอ งงเลยกูทีนี้เจอนี่เข้าไปทีงงเลย เดี๋ยวนะมัน shop level system grade เนาะมันเพิ่มระดับ เอ๊ะเหมือนการ์ดมันแพงขึ้นปะ ทำไมเหมือนการ์ดมันแพงขึ้นปะ ใช่คนเดียวนะ ไม่มีคนแล้วนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ วางข้างล่างได้อย่างเดียวเลยเหรอ อ๋อยังไม่ได้เปิด <laughs> โอ้โห นึกว่าวางข้างล่างไม่ได้ โอ้ยนี้มันได้48มันเยอะกว่าตะกี้นะ เน้นพื้นที่ไงนี่ไว้สำหรับเน้นพื้นที่ก็โอเคนะ น่าเห็นไหม ได้เยอะมากเลย เอ๊ะเหมือนคนจะหมดแล้วนะพี่ชาย พี่ชายไม่กลับจริงอ่ะ มันจะหมดนะ เล่นกับผมไหมล่ะ ไม่ค่อยได้ ประตูได้ไหมอ่ะ ไม่ได้ หมดแล้วนะพี่ชาย กลับบ้านเถอะ ไป กลับบ้าน มาดูวันนี้สิ เราอัปเกรดไปเยอะไม่เป็นไร วันแรกต้องอัปเกรดร้าน มาวันที่2 ไม่มีอะไรให้ทำละ เปิดเลย เปิดไฟด้วย เดี๋ยวลูกค้ามองไม่เห็น มาแล้ว สวัสดีครับพี่ชาย สนใจเล่นการ์ดหรือว่าซื้อการ์ดไหม เหมือนเขาจะเล่นการ์ดนะ พี่ชายเขาซื้อการ์ดคนนี้ ได้เลยครับ 28 ดอลครับผม ไม่เล่นการ์ดเหรอ อ๋อ โอ้ พี่เหมาเหรอ พี่เหมาเหรอ ได้ 50 0.5 ครับผม เอ๊ะ แล้วไอ้ตรงนั้นเราต้องทำยังไงอะ ที่เขาตัวเหม็นๆอะ หรือว่าห้ามเข้าเงี้ยเหรอ เอ๊ะ พูดถึงก็มาเลย ต้องทำยังไงอะ ตัวเขาเหม็นเหรอ ปิดร้านหนีไหม ได้เลย ได้เหมือนจะได้แล้ว เออเหมือนโดดเองเฉยเลย เอ้า แอบดูก่อน เหมือนพี่จะเล่นพืชนะ เอ้ย นี่ ฝั่งนี้ก็พืชนะ เห็นไหม แต่ฝั่งนี้เหมือนจะมีไฟเยอะนะ อ่ะ โอ้ โอ้ โทษทีครับพี่ ลุ้นอยู่ ลุ้นอยู่ ใครชนะ มาแล้วครับ 2 ดอลครับ ขอบพระคุณมากครับ เราซื้อโต๊ะแล้วนี่ โต๊ะไพ่ โต๊ะไพ่เหรอ เราก็ซื้อแล้วนี่ โต๊ะไหนอ่ะ อ๋อ card table ป่ะ โต๊ะวางไพ่ไง โอ้โห พี่สาว หาการ์ด rare อยู่ใช่ไหมเนี่ย สวัสดีครับ 2.5 ครับผม ทอน 2.5 ขอบคุณครับ ราคาไม่แพง การร้านผมราคาไม่แพงเลย ได้เลย ทอน 15.5 ครับผม ขอบพระคุณมากครับ อีก 40 ดอล จะได้แล้ว จะได้แล้ว พี่สาวแพ้เหรอ เดี๋ยวผมส่องให้ เดี๋ยวผมส่องให้ เฮ้ย เหมือนฝั่งเขาจะพืชเยอะนะ จะมีไฟกันไว้อยู่นะ พี่สาวมีน้ำอ่ะ มีไฟด้วยเนี่ย เหมือนจะชนะทางอยู่นะ อ๋อ ขอบพระคุณมากครับ ที่มาเล่นร้านหดหู่ช็อป เอาอะไรดีครับพี่ชาย ห้า สวัสดีครับ ขอบพระคุณมาก อีก 20 ดอลเท่านั้น จะได้วางขายการแล้ว ชุดเดียวเองเหรอพี่ชาย ได้ ชุดเดียวผมก็ขาย ขอบพระคุณมาก จะไปเปิดสุ่มแล้วก็เล่นกับพี่สาวแล้วสิ เอ้ย พี่สาวเหมือนจะทรงดีกว่านะ พี่สาวจะทรงดีกว่านะ อ้าว มาแล้วพี่ มาแล้วครับ อ่ะ เปิดแล้วเหรอ ไวอะ ใครชนะนะตะกี้ ขอบพระคุณมากครับผม เหมือนจะได้แล้วนะ บัตรนะ ได้แล้ว ได้แล้ว วางขายที่ มาแล้วมาแล้ว อุ๊ย ได้ไหมอ๋อมันต้องเปิดสองทางเหรอ เอ๊ะวางงี้ได้ไหมอ่ะ แล้วทำไงอ่ะอันนี้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อ๋อนี่ไง อันนี้ใส่เข้าไป แล้วตั้งราคาเท่าไหร่อ่ะ6เหรอ สัก7 ดอล เดี๋ยวนะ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  ปิดก่อนปิดก่อน ลูกค้าเข้า 8.5 ดอลปึ๊บไหนดูซิ อันนี้เท่าไหร่เอ่ย ขึ้นสักหน่อย 3.1 ไป ไหน ขึ้นสักหน่อยสัก 20% เริ่มสนใจแล้วเริ่มเปิดการเล่นแล้ว มันจะเกลือนะเกลือ เค็มปีเลย สวัสดีครับอะไรดีเอ่ย2เมกการพอดีครับ ขอบคุณครับ การ์ดหมดไปช่องหนึ่งละเติมให้หน่อยเติมให้หน่อย เอ๊ะมากดอันนี้ตลอดเลย Stock Order อันนี้มัน64ไหนลองอันนี้ดิ114นะ ฮะยังไม่หมดเหรอ โอ้ยเกือบแล้วไงเกือบทิ้งแล้วไง เขาให้วางการ์ด10ใบเหรอ มันจะไม่ค่อยมีอะไรแล้วอ่ะ เน้นขายออกก่อนมันการ์ดไม่ค่อยดีอ่ะ ในลำดับเลย อันนี้เหมือนจะเลหน่อยๆหรือเปล่า สักครู่นะพี่ แป๊บหนึ่งนะ ขออีกนิดนึง อีกนิดนึง มาแล้วครับ มาแล้วครับ 15.5 นะครับ โอ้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 คืนหนึ่ง อึ๊บ ขอบพระคุณครับ แหมพี่สาวมาดูดิ ใครชนะ เหมือนจะเสมอปะตะกี้ เหมือนก้ม กุมขมับทั้งสอง อ้าว ขอบคุณครับ มาแล้ว สองซองนะฮะ ได้เลย ขอบคุณครับ เอ๊ะ รู้เราขายแพงไป มันไม่มีคนซื้อเลยอะ มีกลิ่นจะมานะ มีกลิ่นนะ คนนี้ มีทรงกลิ่นนะ ออเดอร์ มันเสียค่าส่งนะ อ๋อ แล้วถ้าสองล่ะ ถ้าสองก็เท่ากัน ลองรอสองเลยว่ะ อุ้ย มันมีบินจ่ายด้วยนี่ ใช่ไหม นี่ไง หมด หมด <laughs> ยังไม่ทำอะไรเลยหมดแล้ว ที่กุมขมับนี่ไม่ใช่เลยนะ เหม็น กลิ่นฟุ้งๆนะพี่ชาย เอาติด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  เอ๊ สักหน่อย สักหน่อย เปิดก่อน เปิดก่อน ตะกี้เท่าไหร่ไม่ได้ดูเลย มันจะได้อยู่นิดนึง เดี๋ยวนะ แคนเซิลก่อน ไม่ใช่ ไม่ใช่ วางก่อน มาแล้วครับ มาแล้วครับ พี่ชายซื้อการ์ดผมด้วยเหรอ ขอบคุณมาก อยากให้ทิปจังเลยอ่ะ ได้ไหมอ่ะ ต้องให้พอดีสิพี่ แต่ขอบคุณมากครับ พี่ชายสนสักใบนะ แบบ สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับพี่ เติมหน่อย เติมหน่อย เอาผ่าน quest ก่อน ผ่าน เอาง่ายๆก่อน ผ่าน quest ก่อน อ้าวยังไม่เพิ่มราคา นิดนึงน่าจะหมดแล้วนะ วันนี้แค่นี้นะ 3 ทุ่มแล้ว